สวัสดีค่ะ บอลลูนค่ะ ชื่อจริงชื่อจุฑาทิพย์ กฤษฎาวรภาค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง น้ำหนัก สามสิบเก้า ค่ะ สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสาม สามสิบสาม ค่ะ ค่ะสำหรับฉายาในวงการนะคะก็ เพื่อนๆจะเรียกกันว่าบอลลูน Maxim นะคะ เพราะว่าเคยผ่านเวทีการประกวด Miss Maxim สองพันสิบสาม ค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะบอลลูนก็ รับงานเป็น Pretty เอ็ม ซี นะคะ ตามงานอีเวนต์ต่างๆค่ะ แล้วก็ถ่ายแบบให้กับนิตยสารเซ็กซี่ทั่วไปค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะก็ บอลลูนเคยผ่านเวทีการประกวด Miss Maxim สองพันสิบสาม นะคะ เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายค่ะ แล้วก็ผ่านเวทีการประกวด Last the Perfect Idol สองพันสิบสาม ค่ะ ได้รางวัล Miss Photogenic ค่ะ ค่ะ ถ้าถามว่าบอลลูนเจ้าชู้ไหมนะคะ ตอบได้เลยว่าเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้เลยค่ะ แล้วก็คะแนนความเจ้าชู้ของตัวเอง ให้แค่ สาม คะแนนเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งไหนในตัวของบอลลูนที่ทำให้ดึงดูดหนุ่มๆที่เข้ามาใช่ไหมคะอ่าน่าจะเป็นคำพูดแล้วก็บุคลิกอะค่ะ คือบอลลูนจะเป็นคนที่แบบว่าดูตลกตลกดูตองๆอะค่ะ แล้วก็ บุคลิกก็คือแบบว่าดูเหมือนเด็กอะค่ะ ค่ะสำหรับสเปคผู้ชายที่บอลลูนชอบนะคะ บอลลูนชอบผู้ชายที่ ก่อนอื่นเลยต้องเป็นคนดีนะคะ แล้วก็ไม่โกหก แล้วสำหรับสเปคเนี่ยออชอบผู้ชายชอบผู้ชายตี๋ค่ะ ชอบผู้ชายขาวตี๋ ถามว่าเคยมีอะไรในรถไหมเหรอคะ คือจริงๆอยากมีนะ แต่ว่าแบบเราไม่ได้มีรถที่แบบว่าคันใหญ่มากที่จะแบบว่าสามารถที่จะทำกิจกรรมได้ก็เลยไม่เคยค่ะ สำหรับผู้หญิงทุกๆคนนะคะบอลลูนคิดว่าหน้าอกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะว่ามันเป็นสรีระของผู้หญิงนะคะ ก็ มันเป็นสิ่งที่ทำให้หนุ่มๆเนี่ยอยากเข้ามาหาเราด้วย สำหรับรถแต่งนะคะ คือจริงๆเนี่ยบอลลูนเป็นคนชอบความเรียบง่ายนะคะ คือจริงๆถามว่าชอบไหมชอบนะคะ คือมันสวยงาม แต่ว่าความแรงเนี่ยบอลลูนเป็นคนไม่ค่อยชอบรถเร็วเท่าไหร่ ชอบความเรียบๆมากกว่า คือถ้าเอาจริงๆแล้วคือรถแต่งเนี่ย ชอบเพราะว่ามันมีสีสัน แต่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ มันคงขับไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ ชอบรถบ้านมากกว่า ค่ะ ชอบรถรุ่นอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะเอ่อชอบเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อะค่ะ เพราะว่ารถ บี เอ็ม เป็นรถที่แบบว่าขับสบายนะคะ แล้วก็คันใหญ่ค่ะ สุดท้ายนี้เนี่ยต้องฝากผลงานของบอลลูนด้วย ก็คือเดี๋ยวเราติดตามกันได้นะคะในเว็บไซต์ boxza racing dot com ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามเป็นแฟนคลับของบอลลูนนะคะ ได้ที่ Instagram Balloon Maxim ค่ะ ค่ะสำหรับ boxza racing dot com นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเกี่ยวกับข่าวสารของรถแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับรุ่นรถ ไม่ว่าคุณอยากจะทราบหรืออยากจะรู้อะไร ไม่ว่าจะเป็นราคาหรืออุปกรณ์ accessory ในการแต่งรถนะคะ เรียกได้ว่า BoxZa Racing เนี่ยมีครบเลยค่ะ